สวัสดีครับ พบกับผมนะครับดนจากช่อง Captain DIY นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่นี่ฮะทรืน
โอ้พระเจ้าจอร์จ
A Motor Group นะ
มันยอดมาก
วันนี้ผมจะมา test drive นะครับ Model Y เมื่อกี้ไปลองโมเดล 3 มาแล้วนะ คือผมเนี่ยลองรถยนต์ไฟฟ้ามาหลายรุ่นแล้ว แต่ว่ากับ Tesla เนี่ยยังไม่มีโอกาสลองจริงจังกับเขาเลยนะ ได้แค่ด้อมๆมองๆนะ แล้วก็เมื่อกี้ไปลอง ขับโมเดล 3 มาแล้ว ก็ถือว่า ดีเลยทีเดียวนะ แล้วก็ ฟังก์ชันเรื่องการถอนเบรกเขาเนี่ยมันจะดึงเยอะแบบที่หลาย ๆ คนพูดถึงเลยนะ ก็แต่ถ้าอารมณ์คนที่เคยขับพวก Nissan Leaf หรือว่าVolvo XC40 มาเนี่ยจะอารมณ์เดียวกันเลยก็คือเหมือน One Pedal Drive ของเขาเลยนะครับ ก็ต้องใช้ความเคยชินนิดนึง เมื่อกี้เราลองโมเดล 3 มาแล้ว จะไม่ได้ถ่ายให้ดูนะ เดี๋ยวไปถ่าย Model Y ดีกว่า คันนี้เป็น Model Y นะครับของ A Motor Group นะครับที่เขาให้ลูกค้า test drive นะครับ ดูเป็นสีดำด้วยนะคันนี้นะสีดำรถ test drive เป็นสีดำเลยนะ แล้วเบาะขาวด้วยโหไฮโซมากนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดู ข้างในก่อนนะ นี่นะครับ ก็เป็นมาตรฐานเขาเลยนะ เหมือนโมเดล 3 เลยนะครับ เมื่อกี้ผมไปนั่งลองนั่งโมเดล 3 มาข้างในเหมือนกันเลย แต่ข้างหลังโมเดล Y นี่จะกว้างมากนะครับ กระจกเขาก็ บานเต็มอย่างนี้เลยนะ แต่ว่าสังเกตว่ามันค่อนข้างมืดแล้วนะ เดี๋ยวไปดูข้างหลังนิดนึง นี่เป็นด้านท้ายโมเดล Y นะครับ นี่กว้างมากเลยนะท่านผู้ชมมัน เก็บของได้เยอะเลย ข้างหลังนี่ก็ลึกนะครับ ลึกมาก แล้วมีข้างในด้านในนะด้านในอีกนะ นี้ก็จะมีเนี่ย ตัวสายชาร์จฉุกเฉินไว้ให้นะครับ ลึกนะอันนี้เก็บของได้เยอะแล้วก็ พื้นที่วางตรงนี้ก็เยอะ เดี๋ยวเราไปดูฟลังด้านหน้า พับเบาะได้ด้วยนะครับ นี่ พับลงไปใครอยากจะนอนก็นี่เอาปูแล้วก็นอนได้เลย เดี๋ยวเราไปดูด้านหน้า ไปดูฟลังกันด้านหน้า นี่ครับเปิดจากในรถได้เลยนะปึ๊บเปิดมา เท่าที่สังเกตนะครับ ฝาของ Model Y เนี่ย ตัวฝาหน้าเนี่ย น้ำหนักเขาจะเยอะกว่าของโมเดล 3 นิดหน่อย เมื่อกี้ผมลองเปิดโมเดล 3 มันจะเบาๆ แล้วเนี้ยที่เก็บของข้างหน้าเยอะกว่าโมเดล 3 มากเลยนะ โมเดล 3 จะวางได้แบบกระเป๋าแบนๆนะครับ แต่อันเนี้ยใส่ของได้เยอะเลยนะ ใส่ของได้เยอะเลย ตัวนี้ก็จะเป็นแอปที่ใช้ control รถโมเดลY คันนี้นะครับทำอะไรได้บ้าง อันนี้ก็ ล็อกรถนะฮะ
ใช่
เปิดปิด
เปิดแอร์เปิด
เปิดแอร์ เปิด
ฟังหน้า
frunk เปิด
ปิดฝาท้าย
ฝาท้าย อันนี้เปิดปิดได้เลยเหรอฮะ ข้างหลัง
ใช่ครับหรือว่าจะกดเข้าตรงนี้ก็ได้แล้วก็มา control ตรงนี้เปิดที่ชาร์จสั่ง
อ๋อ อ๋อสั่งตรงนี้
เปิดไฟบีบแตร
นี่
นะครับ
ไฟเปิดไฟ เฮ้ยโห
สั่งปิด
ปิด สั่งปิดจากมือถือเลยนะ
ใช่
แต่โมเดล 3ทำไม่ได้ใช่ไหมอ๋อโมเดล
โมเดลสามก็ทำได้เหมือนกัน
3 ถ้าได้เฉพาะ frunk ถึงจะต้องติดเพิ่มใช่ไหม
ใช่ที่ต้องติดเพิ่มดู location เปิด Security Mode นะครับ Schedule การชาร์จ
อ่า
สั่งเปิดแอร์ตั้งเปิดแอร์ล่วงหน้าได้ครับ Schedule เปิด
ครับ
Sentry Mode Valet Mode หรือ Speed Limit เวลาแบบเราเอารถไปล้างหรือให้คนอื่นขับอะไรเงี้ย
ก็คือล็อกไว้
ครับ อืมครับผม
ก็คือควบคุมจากนอกจากในรถแล้วก็จากมือถือได้เลยเหมือนกัน
ใช่ ก็ดูได้ว่ารถเราเหลืออีกเท่าไหร่
ระยะทาง
ชื่ออะไรอะไรอย่างนี้ครับ
ครับครับ ตอนนี้นะครับ ผมจะมาลอง นี่นะ ผมจะมาลองโมเดล Y แล้วนะ เดี๋ยวเข้าไปในรถละ
กำลังทาง
โอเค ข้างในเขาจะเหมือนโมเดล 3 เลยนะครับ พวงมาลัยเมื่อกี้เหมือนกันเลยนะ ปุ่มอะไรก็เหมือนกันเลย ก็เดี๋ยวเราปรับตัวกระจกก่อน โอเค Control Mirror KR Left ก็ปรับหมุนที่ด้านนี้เลยนะครับ เป็นวิวหมุนหมุนนะแล้วก็ปรับที่หน้าจอ เข้าไปละ โอเค เราไปเลยดีกว่าเขารอละ คือตอนนี้เราก็ปรับเป็นโหมดอะไรนะ Creep ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
Creep แต่เป็น standard แล้วก็เป็น Creep นะครับ พอเปิด ไฟเลี้ยวเนี่ยมันจะมี กล้อง 360 ขึ้นมาด้วยนะ อันนี้ ดีมากเลยนะครับ ไอ้รถตัวรถในกราฟิกนี้มันเปลี่ยนสีได้ไหมฮะเราเซตสีได้ไหมหรือว่ามัน
ถ้าซื้อรถสีขาวก็เป็นสีขาวซื้อสีแดงก็เป็นสีแดงใช่
จะเป็นสีขาวอ๋อ
ล้อก็เหมือนกัน
อืม อย่างนี้ถ้าเราสมมติซื้อสีขาวมาแล้วเราไป
แบบ
wrap มันก็ยังเป็นสีขาวอยู่
ใช่ครับ
รู้เลยอย่างนี้รู้เลยใช่ไหมเข้ามานั่งในรถนี่รู้เลย
รู้เลย รู้เลย
แต่พูดถึงถ้า สั่งสีมาใช่ไหมครับมันก็เพิ่ม50,000แต่ถ้าเราเอามา
ใช่
wrap สติกเกอร์มันก็ราคาใกล้เคียงกัน
อ่า นั่นแหละที่สีขาวขายดี
เออ อืม แล้วสีขาวมันได้เร็วกว่าด้วยใช่ไหมครับ
หนึ่ง ใช่ หนึ่งคือ ได้ราคาถูกแล้วขับไปเบื่อเบื่อค่อยเปลี่ยนสี
อ่าอ่า
สองคือเราได้ตัวที่มันกันฝุ่นกันกระแทกด้วยเรื่องแรป
อ่าอ่าอืมครับครับ
มันได้สองต่อ อ่า แต่มันจะต้องจดทะเบียนก่อนไม่งั้นเดี๋ยวลำบาก
อ่าเดี๋ยวไปจดทะเบียนไม่ได้อ่าฮะ
ใช่
ซึ่งจริงๆเวลาถ้าเรา wrap เนี่ยถ้าเราจะเอาถูกต้องก็ต้องไปแจ้งเปลี่ยนสีด้วยถูกไหมครับอืม
ใช่ใช่ใช่
แต่เดี๋ยวพอเบื่อไป
ก็ไปแกะ ไม่อยากกองฝุ่นปุ๊บก็กดโหมดนี้
อ๋ออ่ามีเป็นรูปเหมือนแบบไอสาร <laughs> เร่งเลยเป็นตัว
ไบโอฮัสซาร์ด
Model Y จะได้กรอง HEPA ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อืม
มันจะเป็นการหลักการคือสร้าง positive pressure ในห้องโดยสาร
อ่าฮะ
ครับ
แต่พวงมาลัยเขาน้ำหนักเขาดีนะน้ำหนักดี
สามารถปรับน้ำหนักพวงมาลัยได้
อืมอ๋อที่ steering ใช่ไหมฮะถ้าสปอร์ตก็จะหนักกว่านี้อีกเหรอ
ใช่ครับ หนักกว่านี้อีก
โหนี่ผมว่ามันก็หนักแล้วนะ <laughs> ถ้าเทียบกับรถที่ผมขับอยู่เนี่ย
ใช่
comfort ได้นะ
มันมีเหตุผลอยู่เหมือนกันครับเขาที่เขาไม่ทำเบากว่านี้เพราะว่าตัวเทสลารถไฟฟ้า torque มันค่อนข้างเยอะ
ใช่ใช่ถ้าเบาเดี๋ยวมันสะบัดแล้วเอาไม่อยู่
สบาย ใช่
ยิ่งถ้าคนไม่เคยขับรถยนต์ไฟฟ้าพอสะบัดนี่จะยิ่งแบบ
ครับ
หักพวงมาลัยอันตรายนะฮะ ผมลองนะถ้าเป็น
ฟอร์ด
สปอร์ต โอ้
เป็นไงบ้างครับอ่า
รู้สึกเลยรู้สึกเลย ใช่พอเมื่อกี้สปอร์ตปุ๊บนี่มัน หนักกว่าแล้วก็พอปรับมานี้ความรู้สึกต่างเลยนะฮะ
ครับ
อืมก็ฟังก์ชันพวก autopilot อะไรก็เหมือนโมเดลว่าโมเดล3เนาะ ลงมาหนึ่งทีเป็น Adaptive
เป็น Adaptive ครับ
สองครั้งเป็น autopilot
ใช่ครับ
พูดถึงก็ใช้ง่ายดีนะฮะไม่ได้มีเกียร์ตรงที่คอนโซลเนี่ยมาอยู่ที่พวงมาลัยก็เปลี่ยนอะไรง่ายดี อันนี้ถ้ามีใครสนใจก็คือสามารถติดต่อมาแล้วก็มาขอ test ride ได้เลยใช่ไหมของที่นี่มีให้
ใช่
test ใช่ไหมครับ
มีครับมี3กับ Y
มีสามตัว Y จะเป็นตัว standard
Standard Range ครับ
range ทั้งคู่เลยใช่ไหมฮะ
ครับผม
standard range นี่ก็แรงแล้วนะ <laughs> เอาจริงๆขับในกรุงเทพอะแค่นี้ก็เหลือๆแล้วนะครับแรงไปก็ติดแยกหน้าเหมือนกัน
อย่างเวลารถติดอะไรอย่างเงี้ยเราก็ Adaptive Cruise Control หรือ Auto Pilot ก็สบายแล้วครับ
ใช่ใช่ ข้างใน Model Y นี่มันกว้างมากเลยนะ สูงเนี่ยผมสูง176นี่มีที่หัวเหลือเยอะเลย ปิงปังปิงปัง โอเคถึงแล้วปึ๊บ แล้ว
ตัวนี้ก็จะเป็นกล้องที่เราขับมาเมื่อกี้
อ๋อมันบันทึกไว้เลย
บันทึกไว้ครับซ้ายขวาหน้าหลังเราไปไหนรู้หมดแต่ว่าลบแยกได้
อ๋อ
ครับ
<laughs> ลบแยกได้นะท่านผู้ชมไม่ต้องกลัวนะ
ไม่มีปัญหา ครับผมนี่ก็ดูวันทงวันที่
โอ้โห
นะครับ ถ้ามี Sentry Mode ด้วยมันก็บันทึกไว้ด้วยทุกรุ่นจะมาพร้อมกับ Standard Sentry Mode เลยครับ
อ๋อ ครับ ครับ
Sentry Mode นี่คือเหมือน CCTV รอบรถ
อ่าอ่าอ่า
นะครับเวลามีคนมาใกล้มันจะแฟลชไฟไล่ขึ้น
ใช่
video recording
ตลอด ตลอดเวลาเลย เหมือนกันขโมยด้วย
ใช่ ใช่ถ้าเกิดว่าเขามีการงัดแงะรถอะไรเงี้ยมันก็จะ save 10 นาทีล่าสุดแล้วก็ส่ง notification ให้กับ
อืม
owner
อืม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 ครับเพราะเคยเห็นอยู่ในคลิปต่างประเทศจะมีคนแบบมาไอ้นี่รถ
ครับผม ครับ
หลังจากที่ได้ไปทดลองขับนะครับ Tesla Model 3 แล้วก็ Model Y มาแล้วเนี่ยต้องบอกว่า เป็นรถยนต์ไฟฟ้าที่ค่อนข้างแตกต่างจากที่ผมเคยขับมาเลยนะ ถ้าพูดถึงเรื่องของอัตราเร่งนะครับ แล้วก็เรื่องของเทคโนโลยีนะครับ เป็นพวกเทคโนโลยีมากกว่านะ เทคโนโลยีในรถเนี่ยเขาต้องบอกว่าล้ำกว่า ค่ายอื่นๆที่ผมเคยไปขับมาเลยนะครับ แต่นะครับในเรื่องของพวกวัสดุอุปกรณ์ภายในนะครับ ก็คือเป็นแบบค่อนข้างสไตล์มินิมอลมากๆ แล้วก็ดูเรียบๆ plain ๆไปเลยนะครับ ไม่ได้มีแบบว่ามีความเป็นเรียกว่าเป็นรถยนต์เหมือนที่เราเคยเห็น หรือว่าเป็นมีความหรูหราอะไรพวกนั้นจะไม่มีนะครับ แต่เทคโนโลยีเขาเนี่ยอัดเต็มข้างในนะ ก็อันนี้แล้วแต่คนชอบนะครับ ส่วนช่วงล่างเนี่ย เท่าที่ลองขับ สั้นๆนะครับ ผมว่า ก็ธรรมดามากไม่ได้แบบว่า ดีเหมือนแบบอย่างพวกJaguar I-Pace นะครับ ที่เคยไปขับมาหรือว่า Volvo XC40 อันนี้ผมว่าช่วงล่างเขาดีกว่า แต่ Tesla เนี่ยจะเป็นช่วงล่างแบบก็ กลางๆนะครับ กลางๆไม่ได้ถึงกับแย่ นะ แต่ก็ไม่ได้ดีแบบว่าแบบชัดเจนขนาดนั้นนะครับ ก็เรื่องของ การซับแรงกระแทกอะไรพวกนี้ผมว่าไม่ได้ถึงขั้นนุ่มนวลนะครับ แม้กระทั่ง Model Y เองก็จริงๆ เท่าที่ถามมาเนี่ยก็คือช่วงล่างเขาจะเหมือนกันนะครับ แต่ว่า Model Y เนี่ยจะได้ความกว้างนะ เนี่ยอย่างข้างบนเนี่ยกว้างกว่า ZSEV อีกนะครับ แล้วก็ข้างหลังก็กว้างกว่านะฮะก็ ตอนแรกผมยังไม่เคยเห็นของจริงเนี่ยผมคิดว่าเฮ้ย น่าจะใกล้เคียงกับ ตัว ZSEV หรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ของจริงใหญ่มากนะครับ ใหญ่จริงใหญ่จริงต้องบอกว่าใหญ่จริงข้างในใหญ่นั่งสบาย นะ แล้วก็ ถ้าใครสนใจนะครับ ก็ที่ A Motor เนี่ยลองไป Test Drive ได้นะครับ ก็มี Test Drive ให้ Model Y เป็นตัว สีดำแล้วก็เบาะขาวด้วยนะเจ๋งเลยอ่ะ ก็ลองไปโทรไปติดต่อดูนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้น เบอร์แล้วก็อาจจะเป็นไลน์ของน้องเซลล์ให้นะครับ ที่ผมไปดิวเขาไว้นะครับ ก็ลองติดต่อดูนะ โอเค ก็คงจะมีประมาณนี้นะฮะสำหรับในคลิปนี้นะ ถ้าใครชอบคลิปนะครับ ก็ ฝากกดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้ด้วยนะครับ แล้วก็กดติดตามช่อง Captain DIY ด้วยนะ เดี๋ยวในคลิปต่อไปเรามารอดูกันว่าจะมีอะไรให้ติดตามนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ